อันนี้ครับก่อนจะใช้นะก็เซฟไว้ก่อน เชือกนี่พาดร่องนี้นะครับธนาธมัดถนัดหมุนเชือกไปพันทางขวาก็ทางนี้ถ้าพันทางซ้ายมาก็เอาเชือกมาไว้ร่องนี้ได้นะครับสลับซ้ายขวาแล้วแต่น่าจะ ใส่นะเวลาให้ดึงก็ดึงเส้นในก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ตึงมากนะครับสำหรับน้าคิดว่าน่าจะพอแล้วครับหรือไม่น้าก็อยากจะให้แรงวันนี้ก็ ตัดยางนี้สั้นลงหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นยาง15นะครับ เดี๋ยวลองนะครับ ก็พอดีมิดดอกครับ40เข้าไป40พอดีครับ นะก็ อยากได้แรงกว่านี้ก็ตัดยางขึ้นไปอีกหน่อยหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นยาง15 2เส้นนะครับ แล้วแต่ก็ค่อยไล่ตามกำลังเพราะความแรงนี่มันได้เต็มที่ก็แต่ละคนไม่เท่ากันครับมันอยู่ที่กำลังคนครับว่าจะ มีแรงได้ประมาณไหนครับ แต่ก็14นี่ก็ อย่างที่เราคุยกันสเปคที่จะนะจะใช้ยิงอะไรต่ออะไรก็น่าจะพอนะครับเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เอางามไส้ตรงนี้ก่อน โอเคครับนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้